เป็น2ชั้นนะคะปกติเนี่ยเขาก็จะ ถ้าห้องนอนล่างไม่มีเขาก็จะใช้วิธีใช้ที่จอดรถเนี่ยเป็นห้องนอนแล้วก็ดึงที่จอดรถมาข้างนอก แต่ในแบบเนี่ยควรจะมีทีเดียวเลยก็คือมีที่จอดรถมีห้องนอนนะคะ พอขึ้นไปชั้น2นะชั้น2ก็มีอีก3นอนนะคะก็คือจะเป็น master ห้องนอน2ห้องนอน3มีระเบียง ซึ่งบ้านหลังเนี้ยนะคะ215ตารางเมตรอันนี้คุณมีสร้างจริงอยู่ที่กรุงเทพเนาะ ซึ่งพอเอาจริงๆลูกค้าก็ ปรับ ที่จอดรถเป็นห้องอีกเหมือนกัน เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าอาจจะมีปรับตามพื้นที่นะคะแต่ถ้าเรา fix ไว้แล้วเราอาจจะปรับได้แค่ข้างใน อันนี้คือตัว215เวลาทำแบบอะค่ะสถาปนิกเขาก็จะทำแบบ SketchUp มาก่อนแบบ SketchUp ก็คือไม่ได้ render นะคะ ไม่ render ก็คือเขาจะให้เราเห็นกรอบของตัวบ้านก่อนว่ากรอบของตัวบ้านเนี่ยประมาณนี้อารมณ์โทนประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะ render เดี๋ยวรูปมัน ออกมาเป็นเหมือน126เมื่อกี้ เวลาคุณอ้อมตรวจแบบอะก็ตรวจแบบด้วย SketchUp นี้ก่อนเนาะเพราะจริงๆแล้วบางทีแบบที่เราซื้อ หรือว่า BOQ มันอาจจะไม่แม่นมากเท่ากับที่เราออกแบบใหม่เนาะอันนี้เราสามารถออกแบบได้ทั้งหมด ทีนี้พอมาเป็น215พอเราได้สเกล215แล้วใหญ่ขึ้นไปอีกแปลงหนึ่งก็คือ234นะคะทีนี้234เนี่ย เมื่อกี้ที่บอกว่ามันสามารถออกแบบหน้าตาได้หลายแบบนะคะ
ที่ดินกี่ตารางเมตรคะเนี่ย
อันนี้
โอ๊ยกี่ตารางวา
50ตารางวา
50 ตาราง
นะคะ ไซส์เนี้ยจะเป็นไซส์ที่ คนกรุงเทพอะสร้าง
อันนี้นับรวมระเบียงด้วย
รวมหมดเลยเวลากูคิดคือรวมหมดทุกอย่างซักล้างรวมหมดเลยนะคะ คนกรุงเทพเนี่ยจะชอบแปลงนี้มากสุดเพราะมันลงที่ดิน50วา ส่วนใหญ่คนกรุงเทพจะลงที่ดินประมาณ50วานะคะ แล้วก็เวลาแปลง ชั้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นจอดรถ2คันเนาะมีนั่งเล่นกินข้าวห้องครัวนะคะ ส่วนชั้นล่างนะคะชั้น2 ชั้น2ก็จะมี3นอนซึ่ง3นอนตรงเนี้ย master เนี่ยสามารถแบ่งอีกห้องหนึ่งก็ได้ เวลาขายแปลงเนี้ยคือง่ายสุดคือลูกค้าจะมีที่ดินประมาณ14หน้ากว้างประมาณ14นะคะแล้วก็เวลาลูกค้ามาถ้าเกิดอยากจะเป็นเพิ่มห้องนอนสามารถแบ่งอันนี้ได้หรือที่จะลดเป็นนอนก็ได้ นะคะทีนี้พอหลังนี้เนี่ยเริ่มเป็นแปลงที่ลูกค้าซื้อบ่อยสิ่งที่เราทำก็คือเราสามารถออกแบบหน้าตาอะไรก็ได้ อันนี้เป็นหน้าตาแรกที่ออกแบบมา